ทำไมเราต้องมาสวดมนต์ทำไมต้องมารวมตัวกันสวดมนต์
มันเป็นสายใย อดีตมาปัจจุบัน แล้วก็ไปอนาคต มหาราชบางองค์เนี่ยมันเป็นองค์เดียวกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นโพธิสัตว์ ทั้งหมดเนี่ย ซ้อนๆกันอยู่ฮะ
ครับ องค์เดียวกันที่หลวงตาว่าหมายความว่ายังไง
ก็องค์เดียวกันไง
หมายถึงว่า
แต่มันคนละชาติแค่นั้นเอง
ครับ
ไม่มีอะไร
ครับ
เรามาสวดมนต์ เรานำพุทธมนต์มาที่จิตเราใช่ไหมล่ะ เรามีรูปมีนาม มันก็ไปที่รูปลักษณ์ท่าน
ครับ
ไปที่บารมีรวมท่านในอดีต ซึ่ง ทุกองค์เนี่ย รู้สึกจะมีองค์เดียว ที่ลาพุทธภูมินะ นอกนั้นก็ยังเหลืออยู่ ไปที่รูปท่านก็ไปที่แผ่น ที่ประเทศไทย
ครับ
ไปที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่านนะ
อ๋อ
คือกรรมหนักก็เบากรรมเบาก็หายประมาณนั่นแหละ
ครับ
นะกับชาวบ้านข้างเคียงของเราเนี่ย รอบๆ ที่จริง รอบเราเนี่ยกับพุทธนะตุ ศาสนาพุทธเหมือนกันนะ แต่มันเป็นการ มันเป็น ว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์อะไรประมาณนั้น เราก็เลยต้องมาแผ่ เรามาสวดเพื่อนำกำลังจักรพรรดิรวม ทุกคนสวดนะ แล้วก็ ไปที่รูปลักษณ์ท่าน
ครับ
แผ่ไปตาม เทพภูมิที่เกี่ยวข้องกับท่าน และเกี่ยวข้องกับมนุษย์ เกี่ยวข้องกับวิญญาณด้วยนะ
ครับ
คือมันเกี่ยวกันหมดนะ บางวิญญาณก็ตกภูมิอยู่ บางวิญญาณก็ไม่ตกภูมิ บางวิญญาณก็อยู่ข้างบน เทวดาหรือพรหม
ครับ
บางวิญญาณก็ยัง ตกอยู่ในภูมิอยู่ แต่บาง มนุษย์บางคนก็เกี่ยวพันกับท่านนะ
ครับ
ทั้งหมดนะส่วนใหญ่เกี่ยวกับท่านนะ เพราะมันหลายองค์ไง เราก็เลย มาสวดเพื่อ น้อมพลังงานจักรพรรดินะปกติท่านเป็นจักรพรรดิอยู่แล้ว ท่านเคยเป็น ทุกองค์นะ เอากำลังพวกนี้ มาแผ่ รอบๆแผ่นดินสยามนะ ตอนที่เราสวดเนี่ย
ครับ
พอตอนที่หลวงตามาครั้งสุดท้ายเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า อยากจะมา รวบรวมผู้คน ส่วนหนึ่งนะมาสวด แล้วก็แผ่กระจายไปตามรูปลักษณ์
อ๋อ คือหลวงตามาที่นี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งอยากจะคิดว่าอยากจะมาจัดสวดมนต์ที่นี่ใช่ไหมฮะ
ถูกฮะ เอากำลัง พร้อมกันเนี่ย
ครับ
แผ่ไป รวมกันเราอยู่ไง
<laughs> ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะฮะ
มันก็คือความสามัคคีที่รวมกันแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกัน
ถูกฮะ
เพราะทุก
เราสวดมนต์พร้อมกันเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสายใยเดียวกัน ถึงเราจะเคย เป็นศัตรูกันมันก็เป็นมิตรกันได้อะ
ครับ
เพราะมันเป็นสายใยเดียวกัน สวดพร้อมกัน มันเป็นการอโหสิกรรมกันด้วย
ครับ